ขอนแก่นจัดเต็มขอนำเสนอร้านคาเฟ่ขวัญใจแอดมินเองใกล้มอขอมากๆเลยนะ ร้านอยู่แถวหอประชุมกาญจนาภิเษกร้านคาเฟ่บรรยากาศดี feel เหมือนอยู่บ้านเลย บรรยากาศเงียบสงบเหมาะกับการอ่านหนังสือหรือติวหนังสือมากๆเลยนะใกล้ฤดูกาลแห่งการสอบติวหนังสือเข้ามหาลัยกันแล้ว ใครยังไม่มีที่ติวหนังสือดีๆ หรือว่าที่อ่านหนังสือบรรยากาศเงียบสงบนั่งสบายแนะนำที่นี่เลยนะครับ Cafe de Home Home ที่แปลว่าบ้าน หรือภาษาอีสานแปลว่ารวมกลุ่ม เช่น มาตุ้มโฮมกัน มารวมกลุ่มรวมใจสามัคคีกัน บอกเลยนะครับว่าราคาขนมและคุกกี้เครื่องดื่มเนี่ยไม่แพงเลยนะ ราคานักเรียนนักศึกษาสบายกระเป๋ามากๆเลย เพราะที่ร้านอยากให้คนที่มามีความสุขกับการทานอาหารของอร่อย ราคาบอกเลยว่าเป็นมิตรมากๆเลยนะ รับรองมาแล้วติดใจแน่นอน และที่ร้านตกแต่งด้วยของสะสมบอกเลยว่าเก๋มากเลยนะ ขนมเค้กคุกกี้เขาทำสดใหม่ทุกวันเลยนะ เค้กแป้งนุ่มหวานกำลังดีบอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยนะ เมนูน้ำอร่อยเข้มข้นมาก และมีมุมถ่ายรูปออกมาได้สวยมากๆเลยนะสำหรับใครที่จะมา Cafe de Home ตั้งอยู่ที่โซนกังสดาลเข้ามาในซอยหมอชานผ่านโรงเรียนเทศบาลสามเหลี่ยมเลี้ยวซ้ายเข้าถนนศิลปสนิทสังเกตด้านซ้ายมือ ร้านจะอยู่ด้านซ้ายป้ายใหญ่มากๆเลยนะ ใครที่กำลังหาร้านคาเฟ่บรรยากาศเงียบสงบ ราคาไม่แพง ราคานักเรียนนักศึกษามากๆเลยนะ แถมเมนูทุกเมนูบอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยนะ อย่าลืมมาที่นี่กันนะทุกคน ร้าน Cafe de Home ฝากกดถูกใจกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ